เฮลโลทุกคน วันนี้ไก่จ๋า Channel พาทุกคนมาดูการเลี้ยงกบนะทุกคนนะ เลี้ยงกบอยู่ที่บ่อซีเมนต์นะทุกคน ไก่จ๋า Channel ก็มานั่งจ้องย่องอยู่นี่เนาะ ถ่ายกบ <laughs> ถ่ายวิดีโอกบให้ทุกคนดูนะ อันนี้กบไก่จ๋านี่เลี้ยงได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะทุกคน ดูสิ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย อ่ะ ไก่จ๋าตักให้ดูนะ ไม่ให้ตักอีกแล้วพี่น้อง นี่ไงตัวใหญ่มากเลย โอเค ตัวนี้ก็แล้วกัน <laughs> อ้าว เขาไม่ขึ้นด้วย เขาไม่ให้ตักทุกคน อ้าว ตักแล้วก็ไป <laughs> เขาไม่ให้ตักทุกคน กบจะตกใจมากเลย อ่ะ เนี่ย นั่นไง <laughs> เขาจะหลบอยู่ในบ่อ อยู่ในนี้เยอะมาก <laughs> เอาเป็นว่าไก่จ๋าถ่ายให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะ กบตัวใหญ่มากเลยนี่ไง ไก่จ๋าเลี้ยงประมาณ 7-8 เดือนแล้ว 8 เดือนแล้ว 8 เดือนแล้ว เอามาเลี้ยงเดือนกุมภาพันธ์นะทุกคน ก็แค่ตอนนี้ก็ตุลาคมหรือเปล่า ใช่แล้ว นี่ไง ง่ายๆ เลยทุกคน ซื้อไอเนี้ย ไออันตัวก่อเนี่ยมาก่อ แล้วก็ก่ออันทำบ่อซีเมนต์นะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ฉาบอะไรเรียบร้อย เพื่อไม่ให้น้ำซึมออก หลังจากนั้นก็วิธีเกียมบ่อนะทุกคน ไปเอาต้นกล้วยมา เอาเปลือกมันนะ เปลือกอยู่ในต้นมันอะ เอามาแช่ไว้ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นี่แหละ ก่อนที่เราจะลงกบ หลังจากนั้นก็เอากบมาอนามัย เลี้ยง อิหยังก็ ภายหลังเราเอาลูกกบมาแล้วนะ เราก็พักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็อนามัยอ่าง แบบทำความสะอาดอ่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำประมาณฝ่ามือนึงนะทุกคนนะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่ามันไม่ชอบน้ำเยอะสักเท่าไหร่ แล้วเราก็เอากบลงไปในบ่อ วิธีให้อาหารก็คือเราให้แค่สองคาบก็พอนะทุกคน สองมื้อนะ คือมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นแค่นี้พอ มื้อกลางวันนี่ให้กินแค่ <laughs> ใบอันนี้ หรือว่ามีอะไรอื่นๆ อาหารเสริมอะไรก็เอามาให้กินได้ นั่นไง <laughs> ซนมากเลยทุกคน <laughs> ให้สองมื้อพอแค่นี้ วิธีให้อาหารให้แค่สองมื้อพอ เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย โดดไปโดดมาแล้วก็ขึ้นมาตากแดดนิดนึง แล้วก็ลงไปแช่น้ำอีก ไก่จ๋ามีสองบ่อนะทุกคน อันนี้คือบ่อที่ 1 อันนั้นคือบ่อที่ 2 นะ บ่อที่ 2 อันนั้นคือบ่อปลานะ แล้วก็อันนี้คือบ่อหอย นี่ไง บ่อหอย อันนั้นคือบ่อปลานะ นั่นนะ ปลา ไก่จ๋าเลี้ยงปลาดุกด้วย นี่ไง ไก่จ๋าลงกบนี่ประมาณ 7-8 เดือนนะทุกคน 7-8 เดือนก็สามารถขายได้แล้ว หรือว่าเราจะเอามาทำผัดเผ็ดกบกินก็ได้ ยัดไส้อบ ยัดไส้กบกินก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลย <laughs> อันนี้ไก่จ๋าก็จับขายได้เยอะอยู่นะทุกคนนะ รวมๆ แล้ว ถ้าเราตัวที่ลงทุนไปเนี่ย ลงทุนไปกี่บาทเนาะ เป็นเงินกีบนะทุกคน ซื้ออันน่ะ อนุบาลกบมา แล้วก็ทำไอเนี่ย ไอบ่อเนี่ย ประมาณ 400,000 ได้ 400,000 กีบนะทุกคน ไม่ใช่ 400,000 บาทนะ ถ้า 400,000 บาทนี่ไก่จ๋ารวยเลยนะเนี่ย ขายกบเนี่ย <laughs> ลงทุนไป 400,000 กีบ แล้วก็ขายได้ประมาณ จับกบขายเนี่ยนะ ได้อยู่นะทุกคนนะ ได้ประมาณ 7-8 แสนแล้วนะ หรือไม่ก็ล้านหนึ่งเนี่ย เพราะว่าขายแต่ละชุดนี่มันก็ไม่เหมือนกันไง ยิ่งเราเอามาทำอาหารปรุงสุกแล้วขายนี่ยิ่งได้กำไร นี่ไง หยอกล้อ หยอกล้อ ยื้อมือลงนี่นะ เขาก็จะโดดขึ้นมาเลยนะ อ่ะ ดูทุกคนดู นี่ไง <laughs> ก็จะเอาอันนี้ลง เขาโดดใส่เลยนะทุกคน <laughs> เห็นไหม นี่ เอามาทางนี้บ้าง เขาโดดใส่เลยนะทุกคนนะ งาบเลยนะทุกคน นี่ไง ซนมากเลยทุกคนกบเนี่ย แต่มันน่ารักนะทุกคนนะ ดูสิ นี่ไง <laughs> เล่นกับเราด้วย <laughs> โอเค โดดมา โดดมา <laughs> เขารู้ไง โอเค โดดมา โดดมา ใครจะโดด โดดมา แล้วเราก็หยอกล้อเล่นกับกบ มา มา จะตักไปผัดกินเนี่ย มา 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 เอาตัวนี้ มา มา ตัวเนี้ย ตักไปผัดกินเนี่ย ให้ไหม ให้ไหม ให้กินไหม ไม่ให้กิน <laughs> เขารู้นะทุกคนนะ <laughs> เขาไม่ให้เราตักด้วย โอเค จะตักตัวนี้แล้วนะ ให้ตักไหม <laughs> ไม่ให้ตัก ตักตัวนี้ได้ไหม ได้ แต่ออกแล้ว เขาไม่ให้ตักนะทุกคน เก็บไว้ก่อน โอเค อ่ะ คราวนี้ไก่จ๋าจะไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนนะ คราวหน้าถ้าต้องการจะเลี้ยงกบนี่ติดต่อไก่จ๋าได้เลยนะทุกคน หรืออินบ็อกซ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะทุกคนนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เพื่อนๆ กบไปแล้ว